เผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วยุคอื่นแม่ทัพบ,บุญสินไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะพวกเราไม่ได้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมในจุดนั้นและไม่ทราบว่าสภาพแบดล้อมเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆยุคนี้ยอมไม่ได้ และจะทวงคืนอีกถ้ามีโอกาสที่ผ่านมาสี่คืนห้าวันทำแล้วครับยอมสละชีวิตน้องน้องทหารสิบห้านายตามตามภาพถายสิบห้าชีวิตนั้นที่พวกเราได้เห็นด้วยความกล้าหาญ แลกเอาภูมะเขือขึ้นมาช่องงานม้าึ้นมาปิดประสาทต,ตาเมินทมนี่คือทหารมีไว้ทำไมและแทนนิมกูอยู่มานานแล้วถึงเวลากูก็ต้องเอาคืน